นกนาคน
<laughs> มันอ่อนมันได้รับบาดเจ็บบ่มันคือเป็นจั่งใด
เจ้ามันมาจากไหนมันมาจาก
อ๋ออันกาจิกมันบ่
มันมาจากไหน
คือคนอีหลีวะ
โอ้ยก็บ่เห็นหมอมันห้องแก่ๆอยู่นำทงไห้ทงหน้า ยามกลางคืน
นกนกแสกอะบ่
บ่
นกหน้าคน มันเคยมันก็ตัวใหญ่เด้เนาะบู๊ยพุ่นน่ะ
ฮะ
ตัวเบ้อเร่อเลย อ่อนแอกำลังอ่อนแออยู่ เมื่อกี้กาไล่จิกอยู่เลย
อ๋อ
จะไปปล่อยปล่อยป่าดีกว่า
ปล่อยกลางคืน
ปล่อยต้องปล่อยก็คือใช่ป่ะ
อืม
อ๋อตอนนี้มัน
ตรงนี้ไม่ได้
ตาฝ้าฟางแล้วดูดิ
นี่ว่าจะเอาไป
ไปบ่รอดหรอกใช่ ไปบ่รอดหรอกลักษณะเนี่ยมัน ถึก ถึกกาไล่จิกอยู่น่ะ อ่อนแอแล้วเนี่ยมันถึกกาไล่จิก ใช่เอ๋
แฟนบอกผ่าตัดซีสนั่นแหละพลิกไปพลิกมาพวกเนี้ยตัดไปตัดมาตัดไปตัดมา
เดี๋ยวไปปล่อยเดี๋ยวไปปล่อย
ตัดลูกออกแล้วก็ไปกินลูกแล้วก็ลง แล้วเราก็ไม่คุยกับเราก่อนก่อน ไม่ มันลงลงแต่ว่า
ไปไปไป
ผ่าตัดซีส แล้วทีนี้พอผ่าตัดซีสเราก็เออเราก็เอาซีสเราก็เราก็
เอาพี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่น ก็จับมาไว้ในกล่องก่อน ก่อนสิเอาไปปล่อยอยู่ในป่า กะ ช่วงนี้ร่างกายน่าสิอ่อนแออยู่นะ แต่อีกอย่างก็ นกชนิดนี้ บ่ชินสำหรับ กลางเว้นนะ เหมาะไอ้นกชนิดนี้หากิน ช่วงกลางคืน อาจสิเป็นปัญหาหันไปปล่อยช่วงกลางเว้น ว่าลองปล่อยเบิ่งเลย กาลายจิกขนาด <laughs> โอ้โห โอ้ยสีสันหน้าตามันก็งามอยู่หน้าตากัน บ่เคยเห็นตัวเป็นๆบ่เคยเห็นจักเทื่อเคยเห็นแต่ สมัยเด็กน้อยนะสมัยแต่เคยเห็นแต่ลูกมันดอก อันนี้ นี่น่าสิอยู่ในวัยวัยวัยหนุ่มมั้ง วัยกำลังอันนี้อยู่ ถามทีมงานว่าตัวใหญ่กว่านี้ก็มีอยู่ แต่หั้นปกติอะ นกนี่สิหา เข้าใกล้ยากนะ เบิ่งไกลๆพู้น ที่ปลายไม้พู้น หาเบิ่งได้บ่ล่ะ ร่างกายยังอ่อนแออยู่ อาจจะเป็นช่วงกลางวันเพิ่นอ่อนแอเพิ่น ส่วนมากกลางวันเพิ่นสินอนอยู่ในโคนไม้นะ เอาโยกเยกโยกเยก เอาโอเคเดี๋ยวกลางคืนก่อนจั่งไปปล่อย ตอนนี้ปล่อยบ่ได้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวสิบ่รอดอีกเอา เดี๋ยวกลางคืนมื้อละจั่งไปปล่อย เอากินอยู่บ่ดิ อุ้ย บ่กินอีกย้านอีก กินอยู่บ่เอ้า โอ้ย กินกินกิน ยอมออกอีก ยอมออกอีกมามามา ไม่ยอมออกพี่ มามามา
แสงไฟ
กลางวันนี้ไม่ยอมออกเลย เออ ไปไปบินไป <laughs> ไปแล้วนู่นน่ะ
อื ม
เฮ้ยทำไมมันไป
ให้มันเกาะไว้ก่อนมันเตี้ยมัน
อ๋อให้มันเกาะมันก่อนพี่ แทนที่จะเข้าป่า